เอาโอ้จังสี่เลย
สามสองสาม
เนื้อที่
ครับ
มันบ่ได้อยู่ทั้งกลาง
อ๋อสาธุ
ก็ว่าว่าเจ้าเจ้าว่าให้เขากลัวอานุภาพให้เป็นเพียงของพีเบื้องไฟปัน
จุ่มลงเลย
แล้วจมจมลงบนบ่มีเสียเนาะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อันนี้
เทียน
เออ
เขาหมายเรื่องกับเขาก็บ่ได้นอนสิไปบอก
เดี๋ยวนี้เอาเหล็กก่อนนี่เตรียมข้าวหมากคำพูเออเตรียมข้าวหมากคำพูก่อนนี่เอาให้มันเด็ดเด็ดๆเบิ่งงวดนี่เสือแล้วบ่
เออเหล็กที่เสือ
โอ้ย
เออแดงจริงคืนเลยพอ
โอ้ยคือสิคักแท้ขันหมากเฮ็ดขันหมากเอะได้แล้วบ่ขันหมากนี่โอ้ได้แล้วขันหมากได้แล้วได้แล้วนี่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 หันสิหันหน้าไปทางไหนทางปาจีนอ๋อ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 อืมอืมอืม
ก็มาทั้งทิศใต้
เดี๋ยวจุดธูปก่อนจุดธูปก่อน
ไปถึงแล้วทั้งทิศใต้
ถือแล้วเนาะ
เก่าเอาเก่าเลยเนาะพ่อใหญ่
แล้วแต่คนที่คิดเอา
มาเนี่ยจงกระถาอยู่หลายจึงได้แต่
หลายแล้วเจ้ายัง
สิจมคาถาก่อนบ่
โอ้ยขันหมูมาหลายบ้านก็สิจมกระถาก่อนแล้ว
ครับได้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 จมคาถาก่อนเอาเสียบก่อนเสียบลงมา
ใช่
คำมาคำพูดอ่ะนี่
อ่ะยกสาธุสาธุสาธุมื้อนี้งวดนี้
เด้อ
ขอให้แม่นๆเด้อ
อ่า
สาธุ
อาจารย์
สิได้แต่งแล้ว
เถรว่าเทวเทวดา
ครับผม
อันนั้นจังแม่นางทอดนี่ก็ดีเด้อผู้จะใจแม่น้ำคำยิ่งเป็นยอดผู้รักษา
สาธุสาธุงวดนี้เด้องวดนี้
เมื่อนี้ลูกหลานก็มาพร้อมพับกับกันมากันหลาย
เออ
ผู้ขาจังได้มาบอกมาเกล่าวสิได้ขอเลขขอหวยรวยเบอร์เด้อ
สาธุ
เจ้าใดสิออกก็จังบอกได้ใจสิบอกก็อย่าอย่าอย่าให้มาไก่อะ
อย่าให้มาไกล
เออ
สาธุ
บอกให้มาไก่สาธุเด้อบัดนี้ก็อันนั้นจังนั้นมีหมากสีค่ำ
ครับ
ย่าย่าสีกอกเด้
ครับ
อขอให้มาสู่ขอให้มาเที่ยวซะเด้อเที่ยวมาเที่ยวยาอันนั้นเที่ยวผู้แล้วก็ขอ
อืม
ให้ลูกหลานขอเลขขอหวยรวยเมื่อก็ขอให้บอกชัดๆเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อ
อืม
อันไหนน้ำน้ำมนต์นี่ก็ให้เป็นตัวชัดๆเลยให้เบิ่งให้ออก
ครับ
อ่านก็ให้อ่านออกเด้อเทวเทวดาก็ดีแม่
สาธุอ่า
นี่จะขอมาเพิ่งพาใช้ของหวยรวยเบอร์น้ำ
นี่ นี่นั่งพี่หอม
อันนี้แม่นางท่อนี่เด้อ
บ่บ่ได้ถือบ่ถือบ่ถือ
ครับ
นี่บ่ถือครับ
หากแพ้พระมูลชัดสู้เด้ออย่าให้ลูกหลานพบปัญหาเด้อผ่านหายเด้อถึงเลขถึงหวยรวยเบอร์นี่ก็อย่าให้จรวดมาพอเด้อันไหนก็ได้ปิดถึงไปเด้ออันไหนสิคำสิคูณอันไหนสิหางสิมีสิรวยก็ขอให้ลูกหลาน ให้ได้เงินได้คำเด้อเชื่อกะยาตกน้ำใหญ่ไหลเด้อตกไฟยาใหม่ให้ได้ขึ้นมาเลยเจอเลขเนื้องวดข้างนี้กันโอ้ย ลูกหลานกันนี่เดินไปใช้ยิงก็ยิงทุกก็ไปมานี่ขอจงบรรดลบันดาลสิ่งใจคิดทั้งหลายจงขอขอมาโผดมาภายลูกหลานไหนแน่พ่อได้อยู่สมที่เรื่องในธรรมาค้าขึ้นความเจ็บกับยาให้ได้ความไข่ยามีเด้อแม่นางทอดนี่ก็ได้เสือเทียมดากติสา
สาธุขอสามโต้ตรงๆเด้อสองโต้ก็ได้สาธุสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืมสาธุ
อมบิดลมบางเห็นพลังกษัตริย์มันถูกอมบิดลมบางให้บางบางอย่าแพ้กันนานนะคะถึงรั่วให้บางบางสุรั่วดัดกระเด็นหัวกระเด็นไปหน่อยเคยไปมาหัวกระเด็นเคยเคลื่อนให้บางวันแทนกูอยู่เบากูนอนดบังสะเพิกพุทธกันจังธรรมกันจังสังฆากันจังพุทโธกังธรรมโมกังสังโฆกังสิภูเขาให้บังภูขาเดินสิเสผ้าบังปลาหลังภูขาเดินสิเป็นหนังให้บังป้าถึงภูขาเดินตาติโขจันตินะโมพุทธายะธรรมาโอมะ ผมพุทธจิตตังธรรมจิตตังสังฆจิตตังภูขาจะปลุกโลกธรรมองค์พระพุทธเจ้ากวบปไม้เป็นราชระหว่างและสี่สิบวาแห่งวันนี้ตะวันเถิดเราถึงมีรังโกเฉินโกผ้าจุดกูกาโกคมกันเพชรกล้วยถือก้นเพชรหากก็หากพิทักษ์เป็นชัยรวมก็หลบเคยคมมาตัวเจ้าผงหมูทอนี้ผงหมูนางทอนี้เขาอยู่ได้อ้วนไหวจนโกบางเธอเพิกอ่าใช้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 เทียน
เทียน
เออใช้ใช้ใช้เทียนจูหน้าบัตรนี่ใช้ใช้ใช้น้ำมัน
เทียนสิได้เริ่มแล้วได้เอา
สิได้เริ่มแล้ว
ได้เริ่มไม่ได้บัตร
ดาก็ดี
ขอสามโต้เด้อ
ใช้ใช้ใช้เทียน
ใช้ใช้
จุดจุดจุด
จุดเทียนให้ล่ะ
บ่
เอาเด้อบัด
เทียนเทียนเทียนจูจูละเดียวนะ
เอาสองอันล่ะมันสิบ่เต็มมันสิบ่อันนั้นจ้ะ
เอาจ้าเลยฮะ
เทียนนั่นใหญ่ๆบ่มี
บ่มีดอกตัวนี้ล่ะมันได้ลงละเอา
เออเออเออได้ลงแล้วเนาะ
เออเอาอันนี้ขัน
ใช้ใช้ขัน
นี่ขันดอกไม้เอา
ตัวนี้บ่เอา
ให้
ยศเห็นเป็นตัวเลขแล้วประเทศนี้
เป็นตัวเลข
โอ้เอา
พุทธกันตังธรรมกันตังสังฆกันตังพุทธกังธรรมโมกังสังโฆกังสิโคขอมังเพื่อขาได้เสียใจผ้าให้บ่บังไปหลังเพื่อขาได้เสียเป็นหนังวังผ้าถึงขาเด้อแต่สุโขตันตินะโมพุทธายะธรรมะโอโอโอมาอมก็ลุกก็ลุกไปปกแขมันให้ลูกโลกใช้บาบังตนกูสมหกกันผ้ากูสิบห้าชั้นเดือนให้มันกูให้บังกำละและกำลังองค์บังสะเพิกพุทโธกำจัดธรรมโมกำจัดสังโฆกำจัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาไกลใส่หน้าบนทนเตสาห้อยอย่ามาไก่มูโตพุทโธเยหลังพุทธังเยหน้าพุทธอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัวถูโชลาละโทโทนะโมพุทธายะ
สาธุ
ผมสาธุการครูบาอาจารย์และผักหมดกูคุณฟังเขาหมดและเขาปะขาบางคนเมื่อและเขาบางพันกูบางคูสอบหลังและเขาใจกูบางคนในกูหลวงกูบางคูทั้งกวงและกูทั้งหลายองค์บางบางสะพัดบางบางองค์สห
เลขสองในขันเลยเนาะ
เพิกสหาย
สาธุสาธุ
พระจโลมอสลายถูกกำจัดถูกกำจัดนะถูกหายหายหมดนะโมพุทธายะ หมอ ผมชาตุการครูบาอาจารย์และผักหมอทูคุยบางเขาหัวและเขาบางขาคุยบางเขาเหงาและเขาบางพันคุยบางคู่สอบใจและเขาใจบางคุณเงินคุยหลวงบางคู่
ครูบาใหญ่มากล่ะ
คู่ทั้งหลายอมบังบังอมสหัสตปิเหสายเพิกสหายยา
เคยคือเคยอีก
ผมจะเตือนไก่ตอนเพราะว่ารัดรัดนมัสการขวายสมพันธ์มายกเก้าพระเจ้าจอมหัวให้เข้ากลัวอานุภาพแปดทั้งหลายจับจกอันนักปันทันแจงหางถูกหัวมันจะลายเป็นเพียงผงพีเบื้องไฟปันนี้ขนถนนปันยกที่ขวบที่ขวบน้ำพุทธขวบขวบตกขวบปีพองนั้นนอกการนองกายเกิดเป็นกระจอกดอกไฟและบูชาพระจันทร์ไทยไฟโผดหรือลมน้ำนิ่งขาดจางทอนีนางทอนีให้กับผมได้อยู่ศีรษะศีรษะจากกรมกับปะหอมบมบังเสือเพิกหลวงปู่เป่าขอเมืองสมภารหมู่ตาคุยปับเจ้าภาพปูหลังคุยเพิกทางภาพภาคก็สอนกันโมสหอม
สิฮ้อนเลยขยับออกอีก
แทงไปหังพระเจ้ากาถาบนนี้คุยเพิกสหอบเราแล้วเพิกกับผีพงผีพายปัดดาดดาลายปัดภายนาเวกูแก่กูปัดตรงกันคุยกันเชาขวนให้มัน
ถ้าฮ้อนจุ่มลงน้ำเลยเด้อ
จุ่มน้ำเลยเด้อ
แห้งก็แห้งคุยกันตามสู้สองไปกันเราผองสู้เที่ยวอมระงับปหาระงับอมระงับปหาระงับมาแต่หัวหมกหัวใจอมทิฏฐิสวาหา
ซอยกันเบิ่งซอยกัน
หน้าปิดปองอาจจะเพื่อผู้บางพุทธถูกใจหน้าสนหายหายด้วยนะโมพุทธายะโอ้ยมันหมายมือเข้าตัว
จุ่มลงน้ำเลยประเทศนี้จุ่มลงเลย
ถอยลงมาเรื่อย
เดี๋ยวแล้วจุ่มจุ่มลงบนบ่มีเสียนเนาะ
ครับ
จุ่มลงน้ำเลยน้ำเลย
นั่นละเจ้า
วางลงเลยครับเออวางเลยเออนั่นแหละ
ยกขึ้นมานี่ยกขึ้นมาไง
เด้อสาธุเด้อบัดนี้สิเสียงเมืองเลขได้บัดนี้
เออเบิ่งเลข
มาก่อนเบิ่งแน่แน่แน่มันทั้งดาวกัน
แน่มันทั้งดาว
ข้างข้างไปที่เนาะทั้งปีทั้งที่เนาะ
ครับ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 
เออสาธุเด้อหนึ่งดาวสร้าง
เออ
นะ
หนึ่งดาวสร้าง
สองสองดาวมุสร้างอยู่ที่ตกเป็นบ่ทั้งปี
ครับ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 
สองดาวมุสร้างสามดาวเมงอยู่ทั้งขานบอกบ่
แม่นครับผม
เออดาวเมงจริงๆหนาดาวสร้างเชียงเบอร์เด้อเบอร์จะออกแต่ไหนในงวดนี้ขอให้ผู้ขายผันให้ทุกขึ้นคำเด้อจบได้
สาธุ
ก็จะออกเลขกันนั่นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวนี่จะออกแท้แท้ขอให้ผันดีๆเด้อขอให้เห็นในน้ำวนนี่เด้อเทพเทวดาก็ดีจงมันลนบันดาลออกมาในในขันน้ำมนต์นี่เด้อขันไห้ก็ได้ลูกหลานสิได้เบิ่งสิเห็นเด้อตัวเองสิบอกไกลๆอย่ามาไกลเปรียบปัจจัยเด้อวันนี้อ้าวสาธุเด้อ
สา
ไปเด้อนอนเด้อสาธุสาธุสาธุสุขังพลังให้ยังดีต่ออ้าวบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดนี้
ธุ เบิ่ง
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่ง
อ่าเบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวก็ไหลหากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลประมาณเลย
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไหล
เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อ
เบิ่งเบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน
เบิ่งซอยกันอ่ะเดี๋ยวอีกสักหน่อยสิไหลเข้าหากันบ่
เออไหลมาเป็นตัวเลข
เฮาสิเห็นหุงเบิ่ง
นี่สองนี่
เอาให้คนอันนั้นเบิ่งสุคนพุทธาดีๆเด้อเบิ่ง
ครับ
ไผชายเบิ่งเทละคน ให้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 เบิ่งแต่ละคน เออ บ่เห็นเห็นแล้วก็อดอดอดไว้
เห็นแล้วก็อดไว้
เอออดไว้ให้คนหนึ่งเว้าแล้วอ่ะหมอสองจะเว้าอีกหมอสามจะเว้าต่อไปอีก
เห็นตัวใดนี่ หืม เห็นเป็นเลขหยังสอง
สองเข้ามาแล้วเออสองที่เข้า
เห็นสองสิเข้าแล้วว่าซั่นพ่อใหญ่ มันเริ่มกระซิบเข้าหากันแล้วเนาะ ยังก็ว่าก็สองหนึ่งอยู่ซั่นแหล้วพวกที่เห็นเห็นนี่ มันแม่นบ่ฮึว่าไผเห็นเป็นตัวใด
ก็กูสิแนมเห็น
บ่
ตัวเลขบ่ก็กูบ่เห็นหู ก็มึงมึงเบิ่งมึงมึงเบิ่ง
โป้งใหญ่โป้งใหญ่โป้งพ่อใหญ่โป้งให้มัน
ลงให้มันนิ่งก่อน
โอ้ให้ให้ให้น้ำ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 มันกลิ้งอยู่
น้ำติ้งอยู่ครับ
เออพ่อใหญ่ว่างให้มันนิ่งเออ
อืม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 
เนาะ
สอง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 สามนี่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 
สอง
สามเออ
สองสามเห็นแล้ว
เออเห็นแล้ว
ชัดแล้วเอ้าพ่อใหญ่
คักคักคักแล้วอ่ะ
คักแล้วว่าซั่นสองสองสาม
สอง
ฟันธง
สาม
สองสองสาม
ฟันธงแล้ว
เออ
เออสอง
เออลงลงลงตัวล่ะ
ลงโตแล้ว
เออ
เอาเพิ่นว่าให้เอาตัวนี้เลยพ่อใหญ่สอง
สองสองสามเอ้า
สองสองสาม
เออสองสองสาม
ครับ
ต้องนะเออสองสองสาม
สองสองสาม
เออ
ต้องหน้าต้องหลังสอง
เออ
สองสาม
เออสองสองสาม
อ่าสองสามสามสองเด้อพ่อใหญ่เด้อ
จ้า
เห็นแล้วชัดแล้ว
จ้าจ้า
เออชัดแล้ว
ชัดแล้วแล้วว่า
แต่ว่าอันนั้นจะสิจะที่ที่
ครับครับ
ถามถามโมมันจะเฮาอันนั้นเอาอะไรตัวนี้ที่ที่ให้มันเป็นเหล็กรางให้เป็นเหล็กบนนี่
ตัวนี้เอาบนเลย
สองสองสามเอาบนครับ
เอาเอาเอาบนในไก่กันรางไว้แน่
ให้กันลางไว้ตัวหนึ่ง
เออบ่กันรางมันจักร้อยจักหยังสินะ คันคันบนจังซี่อันนั้นห้าบาทล่างกับบาทนึงซะ
ครับ
เออกันไว้จังซี่
กันไว้จังซี่
เออมันจนจังบ่ได้ซื้อหลาย
ครับครับ
เออ
สองสองสามพอแต่เว้าถึงลูกสาวเราให้แล้ว
เออ
เราบอกว่าให้สองสองสาม
เออ
เพิ่นจะได้ฝันถึงลูกสาวบ่วังเว้นวังใด
ฝันเห็น
มันว่าจะได
วื้อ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 มาให้เฮากับกล้วยขาอยู่แล้วเนาะเฮาอูเนาะ
ครับ
ก็กล้วยอยู่
อืม
มานี่อีหยังเนาะคือจะว่าพอวื้อวื้อมาบ้านมานี่เฮาว่าจังจะไผ มาบ่ปานจะไฟมาพาดเออเข้ามานี่
อืมอืม
บ้านบ้านเฮาเฮาเขาก็ค้ำเบิ่งเฮาก็งมเบิ่งบีบีหาไว้เฉย
อืม
บีไปบีมาบีไปมาเฮาก็มันก็เห็นนั่นนะผมเห็นหน่อยเนาะก็ไปก็มาเฮาก็เห็น
อืม
โอ้เฮาว่าแม่วันมาเฮาโอ้ยเฮาว่า
บ่
เออเส้นผมมันยาว
เออ
เออเส้นผมมันยาวบ้านเฮาก็เอิ้นหาอันนั้นอีเทียนนะ
ว่า
เออเทียนเทียน เทียนเทียนมีจริงจริงไปลิงตกจากมา
บ่
โอ้ยเอิ้นหาไผเนาะมันก็มีจี
เออ
มานี่ข้าวนึงต้องก็มาหาเฮาเลย
บ่
เออ
โอ้
เออ
นี่ล่ะเพิ่นให้เลขแล้ว
เออให้ให้
จำได้บ่พ่อใหญ่เลขตัวใด
แล้วยังก็เนาะมาอันนี้ใช่แล้วก็ เอ๊ะจำบ่ได้เฉยๆว่าหลงไว้เลย
สองสอง
สอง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 สามไหมเนาะ
ครับผม
นะ
สอง
สอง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 
ตองสอง
สาม
เออแล้วก็สาม
โอ้ให้สามตัวเลย
เอาเอาเลข
เออ
แต่ว่าเลขผีนี่มันมันมันไม่เลี่ยงแต่ว่ามาสองสามสองเด้อ
สองสามสอง
เออ
ให้เป็นเลขหาบ
เออเลขที่ให้เลี่ยง
อ่า
เป็นเลขหาบ
เลขหาบพ่อใหญ่
ให้เป็นเลขหาบบ่
ครับ
แต่แต่แต่ว่ามันไม่เรียงมามันสองสองบ่
เออเลี่ยงมาสองสอง
สองสอง
สามว่าก็ถือตามนี่ละ
ครับ ซื้อตามนี่เลยเนาะ
เออถือถือตามนี่ละเพิ่นให้ยาได้ก็ถือจังซั่นละ
ครับครับ
เออ
อืมเพิ่นให้สองสองสามสามสองสองสามแล้วก็เลขหาบสองสามสอง
เออ เออ
อ่า
ไอ้ไอ้แต่นี่
อ่ะซื้อเอา
บ้านนี้ก็คือว่าเนี่ย
ครับ
ให้ให้ให้ซื้อเป็นรางบนนะคันคันมากบนหลายก็ซื้อหลาย
อืม
เออคันมากรางรางหลายก็ซื้อรางหลาย
ครับ
เออคือว่าอย่าซื้อนะบ่ต้อง
สองสามสองเอารถน้ำมนต์มาสิรถน้ำมนต์อวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหาอวยพรให้อ่าอวยพรก่อน
เออ
มันสวยอ่ะ
ให้ให้ให้ใช้เอาเอาเอาอันนั้นมาเนี่ยไอ้นั่นไอ้นี่นะใช้เออเออเออ
เรา
บ่จะเผาแม่
อย่าเผา
เราอยู่นั่นนี่
รถรถรถ
อ่ารถน้ำมนต์ก่อนเอารถให้รถให้ผม
แล้วบ่
ครับ
รถให้เพิ่น
อ่าอ่ารถอ่าสาธุ
เด้อ
อืม
เด้อนมือขยันเจ้าคนได้
อ่าสาธุสาธุอ่าเพิ่นกินแล้วประเทศนี้
อ่าอันนี้เด้อขอให้ลูกหลานนี่ขอให้สุขีมันคือมันคือไม่เด้
เออ
อ ความเจ็บไปอย่าให้ได้
สาธุ
มีคอยมีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่า
สาธุ
เออมัน
อืม
ขันมีคอกะยาให้มาผ่านเด้อขันมีม่านกะยาให้มาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างใกล้ๆเด้อ
สาธุ
อันนี้ขอลูกหลานนี่ให้ให้คอหายโศกหายโรคหายไข้
อืม
ให้คอขีดเนียดจังไรเด้ออย่าหัวมาหารอย่าผ่านให้ให้ลูกหลานนี่ให้อยู่สมเย็นมีสุขกันจะไล่ไพ่ทุกจะให้มีมาใกล้
อืม สาธุ
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานมีอายุยืนยาวมันพันปีเป็นขนาดนี้อย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยอกยามใด
อืมสาธุ สา
ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวย
ธุ สา
ขอให้ถูกหวยรวยเบ้อเด้อ
ธุ สาธุ
ขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้อ
สาธุ
อยากได้ทองก็ให้ทองไหลมา
อืม
ให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เชื่อบ้านให้ล้นเหลือนั่งอยู่เฮือนไก่มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านไก่มีเงินล้านแลนเข้ามือ
สา
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้
ธุ สาธุ
ทำมาค้าขึ้นคนเจ็บก็ยาได้ความไข่ยามีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังมีคือเก่าสาธุ
สาธุ อมเพียง
สาธุสาธุสาธุโอมอายุยั่งยืนโอมเพียง
สาธุเอาให้ให้ให้ออกบอกเพิ่นแน่
เออนี่เด้อ
สองสอง
สองสองสองสาม
ครับ
เด้อให้ออกแน่นอน
สองสามสองเลขที่เลขที่เลี่ยงเลี่ยงแล้วก็ตัดเอา
เพิ่นจะให้หาบ
เออหาบ
เออเออเออแล้วแล้วแล้วจะคนมักนะบอกบอกบอกตัวกุ้งไว้ก่อน
บอกตัวก้งก่อน
สองสองสาม
อ่าอ่าอ่า
มามานี่ก็สามสองสองบ่
สามสอง
สามสองสองตัว
สามสองสาม
คือที่
ครับ
มันบ่ได้อยู่ทางกลาง
อ๋อสาธุ
ก็เว้าตามเลขนะเว้า
ครับอยากอยากให้มันได้ตัวนี้
ฮะ
ว่าไม่เบิ่งออกจะได้
จังที่
อ่า
สองสองสามบัดนี้ก็ว่าคันคันคันที่อันนั้นเอาเอาตะกกมาเป็นสะป้ายเอาสะป้ายเป็นตะกกอ่ะอันนั้นมันก็สามสองสอง
อ่า
เออก็สองสองสาม
อ่า
เออนี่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 เออคันแม่นสิอวยสหัวจะหางก็เว้าคือเฮานี่
ครับ
เออกะยาจะเอาไปไว้ทางเก่าทางกลางก็มันมาอยู่ทางกลาง
เออ
เออสามนี่
ครับ
สองสองสามไม่ก็สามสองสอง
ครับ
แม่ว่าจัง
สาธุสาธุสาธุมันสิออกเขียนใส่ดินให้พี่น้องเบิ่งก่อนตัวนี้เอาให้อยู่เด้อพ่อใหญ่เด้องวดนี้
กาแต่พระเจ้าอริยะเมตไตรขอหน้าพอขายใจเหลือนองพาลิขอลูกขาแรงมาตั้งแต่ใจตัวใหญ่ไปบ้านก็ได้แสนแสนเข้าไปมันก็แสนผลแสนคนมันยังล้อม
ครับ
เปิดกูมาช้าเพิก
เครื่องอ๋อ
อ่าเด้อสี่เหตุเป็นนกไก่เป็นนกเลยสี่เป็นกายเป็นกาเด้อสี่เป็นงูเป็นข้วยไก่เป็นข้วยเด้อ
ครับ
สี่เป็นเลขไก่เป็นเลขเอาโต๊ะเสออกหวยรวยเบอร์เด้อ
สาธุ
มันชัดๆจริงเลย
อืม
มึงเอียงเนาะไอ้
อ่ะ เอาเด้อ
สองสองสามไหมเนาะ
ครับผมเอาเอาแม่นๆเด้อพ่อใหญ่งวดนี่เออโอ้สมาตัวหนังสืองามแถวบัดเทื่อนี้งวดนี่
เขียนถึงงามเนี่ย
เออเออเอาโอ้จังสี่เลยว่ะงวดนี่สองสองสาม
มันมันตรงตรงกัน
ตรงกันเหรอพ่อใหญ่
บ่
เออเอาสองตัวให้เขาเนี่ยพ่อใหญ่ตัดสองตัวให้เขาเนี่ยทั้งไต
สองโตกันสามสองสั่นแหล้ว
เออเอา
โอ้สองสองสองสาม
อ๋อเอาตัดสองตัวให้เขาเนี่ยหน่อยหนึง
เออ
อ่าเอาสาธุสาธุ
เออ
เอาเออตัดสองตัวให้เขาบัดเทื่อนี้พ่อใหญ่สอง
งามอยู่อีเพียนเขียนงามอยู่
สามโอ้
มันตรงกันเลยบ่
ตรงครับผม
บ่
ครับสุดยอดเลย
เด้อ นี่สองสองโตกันสองสาม
ครับ
ขันสามโตกันสามโอ้สองสองสาม
ครับ
อืม
อืมเอาเอาให้อยู่เด้อตัวนี้
อยู่
เอาให้อยู่
เนี่ย
อันนี้ละ
นี่มันมันมันไม่
มันสิอั้นบ่ล่ะเจ้ามือนี่
ฮะ
มันสิอั้นบ่ล่ะงวดนี่
แล้วกับบ่ฮู้แล้วบัดมัน
บ่
บัดเฮาสิซื้อมันแล้วว่ามันได้นี่ก็ จะสิแลนไปบ่ได้บุบัดนี้
อืม แต่ก็อย่าลืมตัวเก่าที่ให้ต่องวดเด้อ
ต้องเก่านี่ได้เสียได้ที่
ฮะ
ที่ที่อันนั้นเรียกคู่พันให้ฟังอยากจะฟังเออ
ตัวเก่าบ่ โอ้ยตัวเก่าเขียนไว้แน่เขียนไว้แน่พ่อใหญ่ตัวเก่า
เออ ตัวเก่าบ่
เอาเอาเอาไว้ทางกลางไว้อีกนี่เอาหมองนี้เอาหมองนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮาเฮาหยับออกมาผิดก่อน
เออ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  เออเออยับออกมาให้เพิ่นแน่ตัวเก่า
เออเออ
เอาเลขเก่าเลขเก่า
เอา
เดี๋ยวเก่านี่เนาะใกล้ๆกันนี่เนาะ
ครับ ครับครับ โตงวดที่แล้วโอ้นี่ละ นี่ เอา นี่
นี่หนึ่งสอง
นี่สิบสอง
เออ
ครับ
เออหนึ่งสอง
เลขตัวเก่าสิบสองเลขต่องวด
เออเด็กเด็กตัวงวดหนึ่งสอง
ครับ อืม เลขต่องวด
เอางวดหนึ่งสอง
ครับ เลขเอาบนหนึ่งก็คือแม่นมั่นใจเลยว่าพ่อใหญ่นี่สองสองสาม
เออก็ว่าแต่แล้วก็มัน
แล้วก็สอง สาม
เพื่อขันเฮาให้ยังที่เฮาก็ว่ามันใจละ
แล้วก็ สิบสองเออ
เออเออบัดบัดนี้เจ้าตัวนี้สิบสองเนาะ
เฮ้ ครับ สิเฮ็ดหยังอีกพ่อใหญ่
ว่าสิให้ต่อกันมาอีกนะบัดนี้ ด่านมัน มันก่อน
อืม อีหยังน้อนี่ศูนย์ ฮะ ศูนย์สอง
อืมศูนย์สองนี่ละอ๋อ
ศูนย์สองอีกตัวหนึ่ง
อืมอืมไม่ได้ตัวนี้มันหนึ่งสอง
เออ ครับ
มันมันมันนี่เจ้าตัวนี้มัน
มันศูนย์สอง
มันศูนย์ศูนย์สอง
เออเลขต่องวด
คือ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 มันเฮามัน
เออ
มันมันอยู่ร่วมกันสองคนนี่นะก็เฮาจะว่ามันเป็นศูนย์สองเออ
อ๋อก็สิว่า ครับ
แต่แต่ว่าเฮาเฮาเฮาบ่เอาอันนั้นคนคนที่หนึ่งมาใช้
อืม อ่าเดี๋ยวผมสิเขียนไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งง่ายๆพ่อใหญ่ขอใหม่แหน่เด้อ
เออเออ
มันสิเป็นเลขจังซี่
เออ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนแทนพ่อใหญ่สอง สองเนาะ นี่ก็ สองอีก
เออ
แล้วก็สาม
เออสาม
แล้วก็ สองสาม อืมแล้วก็
แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเจ้าได้ล่ะ
สิบสอง
เออ
เออแล้วก็
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เออ
อืม อืมนี่เนาะ
อืม
ศูนย์สองนี่เด้อ มันมีสองสองสาม แล้วก็สองสามแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองนี่ล่ะพ่อใหญ่
มัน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 มีมันมีจักคู่หรอ
เลขพ่อใหญ่เขียนให้ อ่ะมันมีอยู่ทั้งเบิดสี่โต้ครับ
ที่บอกโอ้ย
สี่โต้ครับผม
ก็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 บ่หลายบ่ได้ดอก
บ่หลายดอกเนาะ
บ่บ่บ่หลาย
สองสองสามสองสาม
ไอ้ต้นต้นนี้หนึ่งสองแม่นบ่
หนึ่งสอง
เออข่อยเอาต้นนี้สิ
คัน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 ที่เออ
แล้วก็ ศูนย์สองเออ
ไอ้เขาซื้อไหน
เออ
เออมันเป็นอันนั้น
อืม
ไอ้เป็นเลขลางเลขศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองนี่
ศูนย์สองกับหนึ่งสองนี่ให้เป็นเลขล่าง
เออเป็นเลขล่าง
อ๋อ
แต่ก่อนล่าง
บ่บ่มีบนให้สิซื้อบนนำแน่จักร้อยคันคันคันซื้อเชียงรางสองร้อยให้สามร้อยก็คันจะขึ้นบนแน่ก็ได้เด้อ
ครับ ครับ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 
ก็แล้วแต่สิซื้อ
ครับ
คันคันจะกั้นก็กั้นไว้แน่
ครับครับ
เออกั้นไว้แน่จักร้อย
ครับครับ
คันซื้อหลายดอก
ครับครับครับ
กั้นหลังคามันรุดมาเพราะมันได้ทุนขึ้น
ครับครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผมขอบ